ก็ขอทักทายนะฮะทุกๆท่านที่เข้ามา ดูในคลิปนี้นะฮะ ปัญหาหลายคนเจอนั้นซื้อคีย์บอร์ดมาแล้วเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่มีปุ่ม Num Lock นะ ไม่มีปุ่ม Num Lock ปุ่ม Num Lock คืออะไรคือปุ่ม num ก็หมายถึงว่า number ก็คือนับตัวเลขไง นะฮะ Num Lock ก็คือปุ่มที่ล็อกตัวเลขใน ในชุดขวามือของคีย์บอร์ดที่เราใช้คีย์บอร์ดพิมพ์งานนะ อ่าเช่นก็ เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะฮะคีย์บอร์ดเป็นแบบนี้นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ให้ดูใกล้ๆอ่ะเนี่ยคีย์บอร์ดจะเป็นรูปอย่างนี้นะฮะ อ่าจะมีแต่ปุ่มปุ่ม Num Lock ที่ควรจะเป็นปุ่ม Num Lock ก็จะกลายเป็นปุ่มไอแคลคูลัสหรือว่าปุ่มเครื่องคิดเลขแทน อ่าคีย์บอร์ดจะเป็น อ่าอันนี้เป็นของ Acer นะฮะเป็น Acer ซื้อชุด Acer มาแล้วก็ไม่มี อ่า แล้วปัญหาก็จะเกิด บางคนก็เจอปัญหาอย่างที่ที่เราเจอนี่ก็เป็นปัญหาที่ว่า ลง Windows ใหม่ นะลง Windows ใหม่แล้ว ไม่สามารถกด Num Lock ได้นะ ไม่สามารถกด Num Lock ได้ ทำให้ปัญหามันเกิดว่าเราพิมพ์ไม่ได้ เราจะกดอันนี้ไม่ได้นะ คือ กดตัวเลขไม่ได้ นะ กดไม่ได้ เนี่ยพิมพ์ยังไงก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่มีปุ่มด้วยเออจะแก้ยังไงเนาะแก้ยังไง วันนี้จะบอกวิธีให้นะเราไม่ต้องไปยุ่งกับคีย์บอร์ดเลย นะไม่ต้องไปยุ่งกับคีย์บอร์ดเลย เรามาดูไอ้ตัวหน้า หน้าคอมของเราเนี่ยนะ สมมติเราเปิดโปรแกรม ตัวนี้อยู่นะเป็นโปรแกรม Word ที่อย่างที่เราพิมพ์อยู่นี่นะ มันมันก็กดอย่างอื่นกดได้หมดนะกดได้หมดเนี่ยจะเพิ่มอะไรก็ได้เนี่ยนะกดได้หมด เปลี่ยนภาษา อะไรเงี้ยกดได้หมด แต่จะกดตัวเลขก็ต้องมากดข้างบน นะมันกดแถวบน ตรงนี้กดไม่ได้ กดยังไงก็กดไม่ได้เอากลายเป็นเลื่อนไปเลยเห็นไหม นะฮะกลายเป็นปุ่มปกติ วิธีแก้อย่าเพิ่งตกใจนะฮะอย่าเพิ่งตกใจบางคนมาลงลง Windows ใหม่ <laughs> ลง Windows ใหม่อย่าไปลงนะฮะมีวิธีแก้นะฮะซึ่งเพิ่งเพิ่งจะค้นพบเหมือนกันเราเข้าไปที่ ปกติก็ต้องไปที่ setting ใช่ไหมแต่นี่เราไม่ต้องใช้ setting เรามาที่ปุ่ม ด้านล่างนะฮะที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมนะฮะ ในมุมล่างนะฮะตามเมาส์มา ปุ่มค้นหาหรือว่าปุ่มไฟล์นะฮะเรียกเขียนว่า คลิกขึ้นมา เนี่ยนะฮะ แล้วก็อันนี้มีมีขึ้นอยู่แล้วแต่เราเราก็พิมพ์นะฮะปกติเราก็พิมพ์คำว่าคีย์บอร์ดก็ได้นะครับอ่าเป็นภาษา คีย์บอร์ด ก็จะขึ้นมาเป็น on screen keyboard อย่างเงี้ยนะฮะ เราไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมด พอขึ้น on screen keyboard ปุ๊บเราก็คลิกเข้าไป อ่า ได้คีย์บอร์ดมาแล้วอีกหนึ่งตัว <laughs> แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า เนี่ย ตัวเลขไม่มี แล้วจะแก้ไง นะ อย่าเพิ่งตกใจ คลิกตรงนี้นะฮะ เนี่ย ตรงนี้มีปุ่ม Option นะฮะ จะได้ไม่สามารถซูมได้ <laughs> ใช้โปรแกรม โอ บี เอส บันทึก อ่า ปุ่ม Option คงจะมองเห็นนะฮะ ปุ่ม Option คลิกเข้าไปที่ปุ่ม Option เลย แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะฮะ เลือกตรงนี้ มันจะมีปุ่ม อ่า ถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายถูกสองอัน เราก็คลิกอีกอันหนึ่งปั๊บ ตอบโอเคด้านล่าง ไม่ต้องไปคลิกอื่นนะ ไม่ต้องไปคลิกอย่างอื่น โอเค มาแล้วนะฮะ ตัวเลขก็ยังไม่มาเหมือนเดิม แต่มันจะมี มีเพิ่มมาก็คือชุดนี้นะฮะ ชุดนี้จะเพิ่มมา ชุดนี้เพิ่มมา เห็นว่าเรามีปุ่ม Numlock แล้วนะฮะ เมื่อมีปุ่ม Numlock เราก็คลิกเลยช้าทำไม คลิกปุ๊บ เราลอง ลองดูคราวนี้ อ่า ลองพิมพ์ดูนะฮะ ตัวเลข ปุ๊บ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  มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะ คลิกได้แล้วนะฮะ เนี่ย คลิก ปุ๊บปุ๊บ เนี่ยนะฮะ คลิก เนี่ย มาแล้วนะ มาแล้ว ใช้ได้ อืม นะ ถ้าเราปิดอีก ก็กดไม่ได้อีก อ่า เราเปิดไว้อย่างนี้นะฮะ เปิดไว้แล้วก็ปิดเลย ปิด คราวนี้ก็ใช้ไปนะฮะ ใช้ไป เพราะงั้นอย่าไปตกใจกับปุ่มที่มันหาไม่เจอนะฮะ ปกติมันจะมีอะไรที่เป็น onboard อยู่ หรือว่าเป็นข้างในของเขาอะเออ เรียกไม่ค่อยเป็นนะ ก็คงจะมีประโยชน์นะ กับแบบหลายๆท่านที่เจอปัญหาที่แก้ไม่ได้อยู่นะฮะ ยังไงก็ฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะฮะ กดติดตามเอาไว้นะ มีหลากหลายรูปแบบ อะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมด <laughs> ดูแล้วกัน อันไหนเป็นสาระกับท่านก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะ แค่นี้แหละ